เรามาต่อกันเรื่องของการจัดตั้งบริษัทนะครับ หลายคนถามมาว่าเอ๊ะการจัดตั้งบริษัทเนี่ยมันก็ง่ายๆนะครับ ความจริงแล้วเนี่ยมันง่าย นะครับ เมื่อเรารักกันครั้งแรกเนี่ยมันก็ง่ายไปหมดนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้ผู้ถือหุ้นนะครับ คนที่จะมาร่วมลงทุนกันเนี่ยนะครับ มาเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ยคิดถึงอนาคตข้างหน้าด้วย เรามาดูนะครับว่าในกฎหมายการจัดตั้งบริษัทเนี่ยนะครับที่มันมีปัญหามีประเด็นเนี่ยเรามาแก้ไขกันยังไง เรามาดูเรื่องข้อกฎหมายก่อนนะครับ ในการตั้งบริษัทเนี่ยประมวลแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา 1096 อ้างมาตราเลยนะครับเขาบอกว่าการตั้งบริษัทต้องแบ่งทุนที่เอามาลงกันเนี่ยนะครับเป็นหุ้นซึ่งมีมูลค่าเท่าๆกัน นะครับ เห็นไหมเราจะสังเกตเห็นว่ามูลค่าหุ้นละ100 บาทจำนวน 10,000 หุ้นก็ต้องเท่าๆกันนะครับ อันที่2กฎหมายบอกว่า บุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปนะครับ จากข่าวเนี่ยบุคคลเหล่านั้นก็จะมีคุณออม นะครับ คุณพิมพ์ นะครับ คุณสสา นะก็ตรงตามเงื่อนไขนะครับว่า2คนขึ้นไปนะครับ แล้วบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีต่อท้ายใส่ชื่อไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีต่อท้ายคำว่าจำกัดเสมอ เหตุที่จำกัดเสมอก็เพราะว่า คนที่นำเงินมาลงหุ้นแล้วเนี่ยหุ้นละเท่าๆกันเนี่ยนะครับจะจำกัดความรับผิดต่อเจ้าหนี้หรือต่อใครก็แล้วแต่ธนาคารสถาบันการเงินเนี่ยนะครับ เพียงเงินที่ตนลงหุ้นเท่านั้น นะครับ ถ้าลงหุ้นครบแล้ว100 บาท นะครับ ต่อให้เป็นหนี้ 100,000 ก็ ไม่ต้องรับผิดแล้วนะครับ ก็เลยใช้คำว่าจำกัดให้เห็นว่าจำกัดความรับผิดนั่นเองนะครับ ส่วนมาตรา 1108 เนี่ยอันนี้สำคัญมาก ซึ่งทุกคนนะครับ ที่ไปจดบริษัทต่างๆเนี่ยจะละเลยข้อนี้ก็จดไปตามฟอร์มนั่นแหละ ส่งให้สำนักงานบัญชี ส่งให้บริษัท จัดตั้งนะไปจดทะเบียนให้ แต่ไม่ได้สังเกต จะสังเกตอีกทีก็ต่อเมื่อมีปัญหาเนี่ยครับมาตรา 1108 บอกข้อตกลงในการประชุมตั้งบริษัทนะครับ เห็นไหมกฎหมายเขาเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับเขาบอกว่า 1 ข้อบังคับต่างๆ ให้เขียนไว้เลยนะครับของบริษัทว่ามีอะไรบ้าง แต่ส่วนมากก็เอาตาม แบบฟอร์ม pattern ที่มีอยู่นะครับ อันที่2ก็บอกว่าควรกำหนดวิธีการแก้ไขปัญหาหรือข้อขัดแย้งที่ไม่สามารถหาข้อยุติได้ อันนี้นะครับส่วนมากแล้วผู้ถือหุ้นนะครับหรือผู้เป็นหุ้นส่วนเมื่อเรารักกันเนี่ยเราก็จะละเลยข้อนี้ไป ฉะนั้นก่อนที่จะทำธุรกิจทุกครั้งเนี่ยก็อยากฝากไว้นะครับ จากประเด็นดราม่าดังกล่าวเนี่ยมันก็ให้ข้อคิดบทเรียนว่า ข้อขัดแย้งต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างให้คิดไว้ก่อนเลยนะครับ จากข่าวเห็นไหมครับว่าเขามีการค้าแข่งกันอ้างถึงว่าคุณพิมพ์เนี่ยไปค้าแข่ง กับบริษัทที่มีถือหุ้นอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราก็เขียนไว้เลยว่า ผู้ถือหุ้นหรือกรรมการเนี่ยห้ามค้าแข่งกับบริษัท แม้ว่าคุณเองเนี่ยจะเคยเปิดบริษัทมาแล้ว คุณก็ต้องไปเลิกก่อนไหม นะครับหรือคุณต้องหยุดเลยนะเลิกทำเลยนะครับถ้าเขียนไว้ชัดเจนแบบนี้ปัญหาที่เกิดดราม่าก็ไม่มีนะครับหรือการขายหุ้นเนี่ย นะครับ 4% ของคุณสสาให้คุณออมเนี่ย รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมมันไม่โปร่งใสมันผิดกฎหมายไหมมันไม่ผิดแต่คุณต้องเขียนไว้ชัดเจนเพื่อเนี่ยนะครับข้อขัดแย้งที่เรามองเห็นไว้ในอนาคตเนี่ยว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์นี้ไหมฉะนั้นถ้าคุณจะขายหุ้นคุณ 4% เนี่ยคุณต้องแจ้งผู้ถือหุ้นทุกคนให้รับทราบก่อน นะครับจะมางุบงิบขายกันเนี่ยไม่ได้นะถ้าเราเขียนเรื่องเหล่านี้ไว้ชัดเจนในข้อตกลงในการประชุมตั้งบริษัทเรื่องเหล่านี้ก็จะถูก เขาเรียกว่าป้องกันไว้ตั้งแต่เบื้องต้นนะครับสุดท้ายเขาบอกในการประชุมจัดตั้งบริษัทเนี่ยให้เลือกกรรมการและผู้สอบบัญชีในวันนั้นเลยนะครับนี่คือสาระสำคัญในการตั้งบริษัทนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยก็ละเลยไปให้เงินไปนะครับ 20,000 30,000 เพื่อจัดตั้งบริษัทแล้วก็จบเลยนะครับแต่ปัญหาเนี่ยนะครับมันฝังอยู่นะถ้าเกิดเราไม่มีข้อขัดแย้งกันเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแต่เมื่อไหร่ที่มีข้อขัดแย้งกันเนี่ยให้คิดไว้เสมอนะครับแรกรักก็หวานชื่นแหละ